สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเทรด Forex เสมือนทำธุรกิจ รอรวยให้เป็นนะครับ ก็คือรอให้ระบบเทรดของเราให้สัญญาณเราถึงจะเข้าเทรดนะครับ รอให้เรามีแต้มต่อเท่านั้นเราถึงจะเข้าเทรดนะครับ รอให้เรากำหนด trade setup ให้ได้ก่อนนะครับ ทุกๆกลยุทธ์ไม่ว่าคุณจะใช้หมื่นกลยุทธ์ หรือกลยุทธ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ขั้นตอนแรกสุดก็คือกำหนด trade setup ให้กับกลยุทธ์นั้นๆ ให้สำเร็จก่อนนะครับ เราถึงจะเทรด ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่า trade setup หรือหน้าเทรด อย่างเช่นเรากำหนดหน้าเทรด buy หรือหน้าเทรด sell นั้น นะครับ จะเป็นตัวยึดโยงระบบเทรดของเราทั้งหมดเอาไว้ได้นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับตัวอย่างการกำหนด trade setup นะครับ อย่างผมใช้กลยุทธ์ Mum Strategy นะครับใช้กลยุทธ์ Value Zone อย่างนี้นะครับ ใช้กลยุทธ์นะครับ TFS หรือ TFT นะครับ Trend Following Trading System นะครับ อันนี้ก็เราจะมาพิจารณากันนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมใช้ Trade Setup ของ Time Frame นะครับ H1 นะครับก็คือ 1 ชั่วโมงนะครับ Time Frame 1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยหรือ Time Frame 30 นาที อย่างวันเนี้ยนะครับ เราจะใช้ Trade Setup ของ Time Frame 1 ชั่วโมงอย่างนี้นะครับ เราก็นะครับจะไปเทรดจริงๆก็ Time Frame 15 หรือ Time Frame 5 นาทีนะครับ ซึ่ง Higher Time Frame นั่นนะครับเป็น จุดกำเนิดนะครับของ Trade Setup นะครับ Higher Time Frame นะครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่ามีประมาณ 5-6 ประการนะครับที่เราจะเอามากำหนด Trade Setup หนึ่งก็คือ Higher Time Frame นะครับถ้าเราเป็นแนว Scalping นี่ก็ Higher Time Frame ก็ควรจะเป็น 1 ชั่วโมงนะครับลงไปนะครับ1ชั่วโมง 30 นาที 15 นาที หรือ 5 นาทีนะครับอย่างถ้าเราใช้ Trade Setup ของ 5 นาทีเนี่ยเราก็ไปเทรดใน 1 นาที ให้มันห่างกันนะครับ1ต่อ5นะครับโดยประมาณนะครับคร่าวๆ อย่างถ้าเรากำหนด 1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับเราก็เทรดที่ 15 นาที หรือ 5 นาทีอย่างนี้นะครับได้นะครับ อย่างถ้าเรากำหนด 30 นาที เราก็ไปเทรดที่ 5 นาทีอย่างเงี้ยได้นะครับหรือ middle time frame ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดนะครับ trade setup ที่ higher time frame นะครับ แล้วก็ lower time frame หรือ middle time frame เนี่ยมันก็คล้อยตามนะครับ ของ Higher time frame อยู่แล้ว แต่เราต้องเทรดโดยนัยยะตรงกันข้ามนะครับวิธีการนะครับหรือจุดกำเนิดหรือแหล่งกำเนิดของ trade setup นั้นอย่างที่บอกนะครับก็คือ higher time frame นะครับต่อมาก็คือเรื่องเทรนนะครับเทรนนั้นเราก็ดูเทรนของ time frame อะไรนะครับเทรนนั้นจะเป็นตัวกำหนดหน้าเทรดที่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆจะเทรดเนี่ยตามเทรนหรือสวนเทรนนะครับ ตามหรือสวนนะครับตามเทรนสวนเทรนนะครับหรือจะเป็น trend sideway trend นะครับหรือว่า sideway นะครับอย่างนี้นะครับซึ่งนะครับเราจะกำหนดนะครับว่ามันเป็น sideway ของขาขึ้นหรือ sideway ของขาลงอย่างนี้นะครับซึ่งเราจะนำไปสู่การกำหนดหน้าเทรดนะครับว่าเป็นเทรนอย่างตามเทรนนี้ก็ขาขึ้นหรือขาลงอย่างนี้นะครับสวนเทรนก็สวนเทรนทั้งขาขึ้นขาลง sideway นี่ก็เป็น sideway ของขาขึ้นหรือขาลงอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ demand zone supply zone นะครับ demand zone supply zone เป็นตัวกำหนด trade setup ได้นะครับ อย่างเพื่อนๆนะครับจะใช้โซนนี้นะครับในการกำหนด trade setup เพื่อนๆก็ดูว่านะครับมันมาจากเทรนอะไรนะครับขาขึ้นหรือขาลง ถ้ามันมาจากขาขึ้นเนี่ยมันก็เป็น sideway ของขาขึ้นใช่ไหมครับ sideway ของขาขึ้น แล้วคราวนี้เราก็ดูว่าอ๋อ demand zone ตรงนี้มันค่อนข้างจะหนาแน่นอย่างนี้นะครับเราก็อาจจะมากำหนด trade setup เป็นฝั่ง buy ซึ่งมีอิทธิพลได้นะครับอย่างตัวที่ 4 ที่เราสามารถนำมากำหนด trade setup ได้ก็คือเพื่อนๆสามารถใช้กลยุทธ์ของเพื่อนๆนั่นแหละนะครับหรือ strategy นะครับมาเป็นตัวกำหนดนะครับ อย่างผมใช้นะครับ divergence นะครับ divergence ผมก็ตัวที่4เนี่ยผมก็จะดูว่ามันมี regular di ไหมหรือว่า hidden di ไหมนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวกำหนด trade setup ให้เราได้นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวที่ 5 ก็เรื่องของ PA นะครับPA ก็คือ price action หรือนะครับพฤติกรรมราคา หรือแท่งเทียนนี่แหละจะเป็นตัวกำหนด trade setup อย่างผมเห็น imbalance อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะเอามากำหนด trade setup เป็นฝั่ง buy ได้นะครับ ถ้าเป็น imbalance ของกระทิงอย่างเงี้ยนะครับ imbalance ของกระทิงเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยนะครับ imbalance ของกระทิง เราก็สามารถนำมากำหนดหน้าเทรดได้นะครับ ตัวที่ 6 เลยคือเรื่องของ indicator นะครับ Indy นะครับ Indy เนี่ยก็คืออย่างเช่นผมใช้ EMA นะครับ EMA มันมีกี่เส้นนะครับ เส้น 200 อย่างเงี้ยนะครับ เส้น 200 นะครับ เส้น 100 นะครับ เส้น 50 เนี่ย ถามว่ามันเฉียงกี่องศานะครับ มันเป็นขาขึ้นหรือขาลง ถ้ามันเป็นขาขึ้นนะครับ พวกกราฟราคาก็จะต้องอยู่เหนือนะครับ เส้นต่างๆเหล่านี้นะครับ ฉะนั้นก็คือเรากำหนด trade setup ให้ได้ นะครับ ก่อนนะครับที่เราจะใช้ระบบเทรดอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้นะครับ อันนี้คราวนี้เรากำหนด trade setup เป็นนะครับ time frame 1 ชั่วโมง เราก็จะไปดูนะครับ 15 นาที ว่าเราจะเข้าเทรดได้ไหมนะครับ อันเนี้ยนะครับก็เกิด trade setup ว่าเป็น buy ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยเพื่อนๆสามารถ buy ได้เลยนะครับ เพราะว่า มาเรามาเจอนะครับ เรามาเจอ EP ของ value zone พอดีเป๊ะเลยนะครับ ใน time frame 15 นาทีนะครับ EP ของ value zone นะครับ value zone ก็คือนะครับ เรารอให้กราฟราคามันมาเบรกนะครับ เส้น 50 เส้น 100 แล้วเส้น2 200 อย่างเงี้ยนะครับเบรกแล้วก็มันกลับขึ้นไป ตรงนี้เราเปิดนะเราเปิด buy ได้เลยนะครับ SL ก็ไม่ไกลนะครับ ก็จะอยู่ใต้นะครับแท่งเทียนแท่งที่1นะครับ แท่งที่ 2 แท่งที่ 3 หรือว่าเป็นโซนนะครับ โซน demand นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะ ยิงไกลๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราอย่างผมบอกว่าเราอันนี้เป็น scalping นะครับ หรือ sniper trading อย่างนี้นะครับ เราจะเป็น sniper trader อย่างเงี้ยเราก็เมื่อกี้เรา B นะครับ เรา buy ไปเลยนะครับ ซึ่งนะครับ เราก็จะกำหนด TP นะครับที่นะครับแนวต้านก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็แนวต้านไกลนะครับ ก็คือเต็มที่ก็จะเป็น 2-3 แนวต้าน 3 แนวต้านนะครับ อย่างถ้าเราเทรดใน time frame เล็กๆเนี่ยเราก็ดูนะครับว่า มันนะครับมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปเรานะครับ ถ้าเราเป็นแนว scalping นะครับ เราก็ใช้ MM นะครับไม่เยอะนะครับในแต่ละ time frame อย่างเช่นเราเทรดใน time frame 15 นาทีนะครับ รอให้เราทำกำไรได้สม่ำเสมอ แล้วเราค่อยเอากำไรที่เราทำได้นะครับ มาเทรดแบบจัดหนักได้นะครับ อย่างเช่นเราอย่างผมทุน 3 39 เหรียญอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าทำกำไรขึ้นมาได้นะครับสัก 10 เหรียญอย่างเงี้ยนะครับ ผมอาจจะแบ่งเป็น 5 เหรียญนะครับ 5 เหรียญเอามาเทรดนะครับ เอามาเทรด ถ้าอย่างตรงเนี้ย อย่างถ้าเราเอากำไรมาเทรดเนี่ยนะครับ เราก็ เทรดได้แบบสบายใจนะครับ เพราะว่าทุนเรายังอยู่อย่างนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างว่า 5 เหรียญเนี่ยเราจะใช้ SL ประมาณเท่าไหร่นะครับ SL ของ 5 เหรียญนะครับ จะอยู่ที่ 141 จุด ฉะนั้นแล้ว 141 จุดเนี่ยเราก็อาจจะเอาลงไป สักอีกสัก 100 จุดอย่างเงี้ยนะครับ เป็น 241 จุดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือนะครับ โค้ชเจมส์นะครับ ก็แนะนำว่าเวลาเราจะเทรดเนี่ยเราก็อาจจะนะครับ เอาลงจากโซนที่เรากำหนดไว้นะครับ สักนะครับ100 จุดอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ บางเพื่อนก็อาจจะเอาสัก 50 จุดอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเรายอมเท่านี้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือของเรานะครับต้องแม่นจริงนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราเทรดใน time frame สั้นๆเนี่ย ถ้าเราเอาไว้ใต้นะครับ ไว้ใต้ EMA 100 เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ แข็งแกร่งกว่า 50 นาทีอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าเราเอาไว้ที่ ใต้เส้น นะครับ ถ้าใต้แท่งจะประมาณนี้นะครับ ถ้าใต้แท่งเนี่ย100 150 จุดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเผื่อไปนะครับ 100 จุด นะครับ เป็น 250 จุดก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ สองแท่งนี้ลงมาสักหน่อยหนึ่งอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราเอาไว้ใต้ ที่เส้น EMA 100 เลยก็จะอยู่ที่ 300 342 นะครับ เราเอาถ้าเราเอาสัก 250 ก็พอนะครับ เราเอาสัก 250 เราก็จะได้เปิดออเดอร์ที่ 0.02 นะครับ ผมจะลองกำหนดไว้นะครับว่าถ้าเราเปิดออเดอร์นะครับ เมื่อ นะครับราคามันเบรกแล้วกลับเข้าไปที่ value zone 250 จุดมันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมจะทำเครื่องหมายไว้ว่าเรา จะชนไหมนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็คือ บริเวณ 25 นะครับ ตรงนี้นะครับ 1037 นะครับ 1037 1037 จะอยู่บริเวณนี้นะครับ อันนี้คือ SL ของเรานะครับ คราวนี้ TP EP ของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วคราวนี้นะครับ TP นะครับ เราจะต้องหาให้ได้ 2 เท่านะครับ ก็คือ SL ของเรานะครับ อยู่ที่ 250 ใช่ไหมครับ ฉะนั้น TP ของเราเนี่ยควรจะเป็นอย่างน้อย 500 นะครับ พอขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันจะอยู่ที่ 900 แสดงว่าอยู่ที่ประมาณ 3R 3R นะครับ 3R เนี่ยเราก็กำหนดเอาสัก 2R นะครับ ฉะนั้น 2R ของเราเนี่ย 500 จุดเนี่ยก็จะอยู่นะครับเหนือ ก็จะอยู่เหนือเส้นนี้ไปนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ อันนี้คือTP 2R นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของการกำหนด Trade Setup ในนะครับ Sniper Trading นะครับ การเทรดนะแบบสั้นๆนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ในการหัดนะครับ หรือฝึกตั้ง Trade Setup ให้กับระบบเทรดของเรานะครับ ไม่ว่าระบบเทรดไหนก็แล้วแต่ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟัง